ช่วงนี้ในเกม Heartopia ครับนอกจากรถ Little Pony ที่สวยงามแล้วยังมีกิจกรรมคืนชีพต้นไม้ความปองดองด้วยครับวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับผมก็แค่สะสมเหรียญตาทั้งหกเหรียญให้ครบและพอครบตามจำนวนแล้วนะครับผมสังเกตด้านล่างครับก็จะมีของรางวัลสำหรับคนเก็บครบไว้ให้ด้วยนะและพิเศษกว่านั้นถ้าเกิดว่าครบห้าสิบชิ้นเก้าสิบชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยมีตั๋วสุ่มให้ด้วยแล้วไปกันที่วิธีการทำได้เลยเริ่มแรกนะครับผมให้ทุกท่านเนี่ยมาที่ภูเขาวานสังเกตโลโก้ตกใจสีฟ้าตรงนี้ครับก็คือบันไดสายรุ้งนั่นเองที่เราจะไปหาต้นไม้นะเรามาถึงแล้วนะครับก็ให้ไต่ตามสะพานสายรุ้งไปจนถึงต้นไม้ตรงใจกลางและจะเห็นไอคอนสองไอคอนครับผมทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นการขอเหรียญตานะส่วนทางด้านขวาเป็นการรดน้ำเพื่อย้ำเหรียญตาให้เป็นสีทองนั่นเอง
ขอมาแวะบอกของดีกันสักนิดหนึ่งครับ ใครอยากประหยัดงบเติมเกม Heartopia แวะมาเลยที่ร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลร้านนี้ผมเช็คมาให้แล้วนะครับ ว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ทุนจดทะเบียนถึง หนึ่ง ล้านบาท ไม่ต้องกลัวโดนบิดครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน คิดจะเติมเกมคิดถึงร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับทุกคน
เมื่อขอเหรียญตาเสร็จแล้วนะครับผมมันจะขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้ถ้าเกิดว่าเหรียญตายังเป็นสีขาวอยู่เนี่ยมันจะไม่เพิ่มแต้มนะครับสังเกตมุมล่างซ้ายได้เลยแต่วิธีการทำให้มันเพิ่มแต้มก็คือการรดน้ำนั่นเองครับทำให้เหรียญตากลายเป็นสีทองและมาดูมุมล่างซ้ายครับก็จะเป็นเก้าแต้มแล้วและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยนะครับผมว่าอ้าวได้แค่วันละสามชิ้นเองเหรอชิ้นส่วนที่เหลือนะครับผมทางเกมเนี่ยให้ไปหากับเพื่อนครับวิธีหาเนี่ยก็เข้ามาหน้านี้ครับแล้วก็กดเริ่มการสั่นพ้องหัวของตัวละครเรานะครับจะขึ้นสัญลักษณ์ดาวแบบนี้ก็วิ่งไปให้เพื่อนกดนะครับเราจะได้ชิ้นส่วนที่เรายังไม่ได้ในจากเพื่อนนั่นเองแต่ก็มีโอกาสนะครับผมที่เราจะไม่ได้ครบเพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนก็ได้ซ้ำกับเราเหมือนกันครับพยายามสะสมกันให้ครบนะครับเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยทำได้หนึ่งครั้งถ้าเกิดเราพลาดไปเนี่ยได้ของช้ากว่าคนอื่นผมไม่รู้ด้วยนะผมขอย้ำเลยนะครับสำคัญหลักๆเลยถ้าเกิดได้เหรียญตามาแล้วเนี่ยห้ามลืมรดน้ำเด็ดขาดเลยครับถ้าไม่รดน้ำเนี่ยแต้มมันจะไม่เพิ่มนั่นเองครับแล้วของรางวัลเนี่ยมีมากมายเลยนะไม่อยากให้พลาดกันซึ่งวิธีเช็คก็เข้าตรงรูป Little Pony ครับแล้วก็มาตรงคืนชีพต้นไม้แห่งความปองดองต้นคลิปนะครับผมจะมีอยู่หกชิ้นแต่พอผมทำเสร็จเนี่ยผมมีเพิ่มไปสิบสองชิ้นแล้วซึ่งก็มาทำกันด้วยนะครับผมไม่อยากให้พลาดกันเลยจริงๆกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมพาเพื่อนเข้ามารดน้ำต้นไม้กันเยอะๆด้วยล่ะทำเพื่อตัวสุ่มก็ได้